งสังหารผลาญพาลี ให้สุดสิ้นชีวีตามสัตยา
เมื่อ เมื่อ นั้น พระตรีภพ ลบโลก หน้าทาง ได้ฟัง รำลึก ตรึกตรา ผ่านฟ้า ก็แจ้ง ประจักษ์ใจ จึงตรัสว่าดูรา สุรีบุตร จงรีบรุด เข้าไป กรุงใหญ่ ทายท้าพาลี ลิทธิไกร ออกมาชิงชัย กับวานอน
โอรสพระทินกร ได้สดับพระองค์การ ถวายบังคมพระอวตารด้วยสมคิด จึงสำแดงแพลงฤทธิ์ขึ้นอัมพร เหาะกลับไป ยังขีดขินพระนคร
โปรดก่อนพระพุทธเจ้าข้า ซึ่งพาลีกับสุครีพระเจ้านาจาราวี ข้าพระบาทนี้มิอาจอยู่ทนดูได้ คงจะติดตา หน้าละอายใจ ไปช้านาน ขอทูลลาพระอวตารจากไปก่อน ต่อสิ้นเรื่องจึงจะย้อนมาเฝ้าใหม่ ทูลพลางทางคลายไปจากมณฑล จรดลมุ่งหน้าไปให้ไกลตา
เมเจ้าโยคีชีป่า เราวิวาทยุทธนากันพี่น้อง ใช่กงการเจ้าทั้งสองถ้าชีชั่ว ใหญ่ก้าวร้าวเข้ามาพันพัวให้ผิดเพศ เสียแรงรักษาพจน์จำเริญเวทภาวนา มาแผลงสอนจะสังหารข้า ด้วยอันใด หรือข้ามีโทษเคยโกรธกันแต่วันไหนณทัชชี
เรานี้คือนารายณ์อวตาร จะมาทวงทวนสาบานจากตัวเจ้า ซึ่งเคยให้ไว้แก่เรา เมื่อครั้งรับนางดารามา จากไกลลาด พานรินทร์เจ้าอย่าประมาททนงใจ จงก้มหน้ายอมรับกรรมอันเคยทำไว้ตามสัตยา
แล้วทรงปรากฏ ยวรกายเป็นรูป นารายณ์นา สี่กร ทรงเพ ภาษาตรา ประจักษ์แก่ พระยา วานอน
ตัวข้า พาลี เอ่ยนี้ผิด ขอถวาย ชีวิต ต่อศีลสอน ถึงกรรมแล้วก็จำ จะมวยมอน พระอย่าถือโท ดก่อน เป็นเวลา
ดูกระพระยาพาลีธิราช ซึ่งท่านประมาทจาบจ้วงล่วงสาบาน จนเสียสัตย์ที่ปฏิญาณก็เพราะหลงไหล ในอิสตรี หากท่านนี้ได้สำนึก รู้สึกตน เราก็เห็นว่าเป็นผล ควรให้อภัย แต่สัญญาเคยว่าไว้ เหมือนรอยลิขิต อันเอาเหล็กเพชรจานติดกับภูผา ต้องเป็นไป ตามสัตยาที่ว่าวอน เอาเถิดเรา จะผันผ่อนไว้ชีวิต ขอโลหิตเส้นพรหมาสเพียงหยาดหยด พอมีแผลปรากฏประจำกาย มิต้องถึงซึ่งวอดวายดังสัญญา
ข้าแต่พระองค์ทรงพระกรุณาเป็นมหาศาล แต่ข้าพระบาทบุตรมัคควานเป็นชาติชาย เมื่อเสียสัตว์นั้นก็หมายชีวิตสิ้น จะอยู่ให้ใครดูหมิ่นหาควรไม่ โลหิตหยดก็เหมือนหมดไป ทั้งใจกาย แผลติดตัวข้า ก็กลัวอายเสียดายตัว ถึงคราวกรรมเคยได้ทำชั่วโขถวายซึ่งชีวัน ต่อพระทรงสังดังจำนัน ไม่อาลัย แม้นพระตรีภูวนาย จะโปรดปราน ข้าพระบาทขอพระราชทานฝากสุครีพอนุชา อีกองคตโอรสา และโยธาเมืองขีดขิน ขอทูลลาพระจักรินสิ้น ชีวา